โปรแกรมการออกกำลังกายสำหรับหญิงตั้งครรภ์ไตรมาสที่สาม การออกกำลังกาย สาม ชื่อท่านั่งเตะขา บริเวณกล้ามเนื้อที่ใช้ ขา สะโพก หลัง หน้าท้อง กล้ามเนื้อเป้าหมาย กลุ่มกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า กลุ่มกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง คำอธิบายท่า หนึ่ง นั่งบนเก้าอี้ แบบไม่มีล้อ หลังตรง มือวางสบายๆ หรือจับด้านข้างเก้าอี้เพื่อเพิ่มความมั่นคง สอง เตะขาขึ้น ลง สลับซ้ายขวา รักษาลำตัวให้อยู่ในแนวตรงไม่เอียง สาม ทำจำนวน สิบ ครั้ง นับเป็น หนึ่ง เซต พักระหว่างเซต สามสิบ วินาที โดยทำทั้งหมด สาม เซต กรณีที่ไม่สามารถทำท่าหลักได้ ให้ใช้ท่านั่งกระดกปลายเท้า โดยปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง นั่งบนเก้าอี้แบบไม่มีล้อ หลังตรง มือวางสบายๆ หรือจับด้านข้างเก้าอี้เพื่อเพิ่มความมั่นคง สอง กระดกปลายเท้าขึ้นลง โดยที่สันเท้าติดพื้น สลับซ้ายขวา รักษาลำตัวให้อยู่ในแนวตรงไม่เอียง สาม ทำจำนวน สิบ ครั้ง นับเป็น หนึ่ง เซต พักระหว่างเซต สามสิบ วินาที โดยทำทั้งหมด สาม เซต ประโยชน์ เสริมสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อขา และช่วยลดอาการล้าบริเวณกล้ามเนื้อได้ หากทำเป็นประจำ